ฝายบ้านโคกป่าจิกครับผม
ผมจะได้ยำกระดอกกระเดีย
ล้นแล้วเด้อ น้ำล้นแล้ว
กินบักตัว
ไอ้ไล่สด ทำนี่มันก็ไหลแห้งแล้ว
ไ
ล่สดอยู่ มันมีหม่องวัน
ไล่ ไล่เลยครับ
มีแต่คนมันหมานหาปลาก็ได้
ไม่ได้โวยคักเลย
ฮะ นี่แท้มันไหวครับ สุดยอด เพราะว่าหมานคักว่าซั่นว่า
มา มา มาตากแดดนำกัน
ขายไอติมนำ
มาถางหญ้าช่วยกัน เหยียบพวกมันจะลาบ มันหนามมันลูก
น้ำมันลูก
กล้องหินนี่
กำลังจ้องหรือยังจ้องอยู่ครับ โอ้ ยาวยาวยาว มันบอดอยู่บ่ หรือบานเลย บานซาวเลยบ่ บานซาวเลยติ
แกงบ่กินบ่ แกงบ่กินเอาไปกินบ่มา กินหรอกเฮา
ตัดจอบออกเลยบ่
ตัดจอบมีหยังอีก
พอได้อยู่นะครับ ปลากระแยง ปลากระแยง นี่เพิ่งมาว่าซั่นเพิ่นว่า
ประตูปัญหาทาง จอดไปจอดมามันเน่าไปหนา
มาเบิ่งเพิ่นตึก
ปันนึงก็พอแล้วเว้ย
ตึกแหนำมาขายไอติมนำครับผม เขื่อนบ้านโคกป่าจิก ตำบลย่อ
มันก็ย้อนแสงหมดเลย
ว่าไปเห็นแล้ว